สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในคลิป งานเงินความรักนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 เดือนแห่งความรักนะคะ ชาวราศีกรกฎเป็นยังไงกันบ้างนะคะ อากาศหนาวดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเช็คดวงกันนะคะ ชาวราศีกรกฎคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคม ถึง 15 สิงหาคมนะคะ ลัคนาก็สามารถดูคลิปนี้ได้นะคะ ช่องของอาจารย์ก็ใช้โหราศาสตร์ไทยเข้ามาดูร่วมด้วย ดูได้ทั้งลัคนาและราศีแบบไทยเลยนะคะ มาลุ้นกันนะคะว่าช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ จะมีพลังงานของอะไรเข้ามานะคะ Release นะคะ คุณได้ผ่อนคลายอะนะคะ เหมือนชีวิตมันลงตัว มันมีความแบบ กดดันน้อยลงอะมันสบายๆมากขึ้นนะคะ หรือมันเครียดน้อยลงนะ มันมีสถานการณ์อะไรที่มันผ่อนคลายเข้ามาในชีวิตของเรา หรือว่าปัญหาต่างๆ มันได้รับการแก้ไขนะคะ มันค่อยๆบรรเทาเบาบางลงไปนะคะดีใจด้วยกับชาวกรกฎนะคะ เป็นพลังงานที่ดีอะทีนี้มาลุ้นกันนะคะว่าแล้วในไพ่ทาโร่จะเป็นยังไงบ้าง เปิดมาคุณได้เป็น ราชินีไม้เท้านะคะ และ Wheel of Fortune ว้าวนะคะ ไพ่ของพระสังฆราช 9 ไม้เท้าค่ะ เป็น อัศวินไม้เท้า 8 ถ้วยนะคะ ราชาเหรียญ 8 เหรียญนะคะ 1 เหรียญ <laughs> เหรียญมาเยอะเลย The World ค่ะ 10 เหรียญนะคะ อัศวินเหรียญ <laughs> ทำไมเหรียญมาเยอะอย่างนี้จ๊ะ 6 ไม้เท้า ว้าวเลยนะคะ ชาวกรกฎนะคะ ช่วงกุมภาพันธ์นะคะ ดวงคุณแบบออกมาแบบแรงชัดจัดเต็มนะ ดวงถือว่าดีมากๆเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ตัวตนของคุณในช่วงนี้นะคะ เป็นราชินีไม้เท้านะ คุณมีเหตุผล คุณนิ่งขึ้น คุณใจเย็นขึ้น คุณ สื่อสารกับคนอื่นได้อย่างเข้าใจมากขึ้นนะคะ เป็นเดือนที่คุณพยายามที่จะมุ่งมั่นทำงานให้ประสบความสำเร็จนะคะ เราก็ต้องดูแลคนอื่น คนในครอบครัวหรือคนรอบข้างของคุณด้วยนะคะ แต่ว่าถึงแม้ว่าความรับผิดชอบหน้าที่มันจะเยอะนะ แต่เดือนนี้ชาวกรกฎเนี่ยพลังงานมาเต็มเลยนะคะนะ มาทั้งอัศวินไม้เท้า มาทั้ง6ไม้เท้าอ่ะ ทำอะไรแล้ว มันจะมีโชคเข้าข้างด้วยนะคะ Wheel of Fortune ก็ขึ้นมานะ มันจะสำเร็จแบบเหนือความคาดหมายเลยนะคะ คุณอาจจะคิดว่าอาจจะได้แค่นี้แต่พอทำจริงอุ๊ยมันได้เยอะกว่าที่คิดนะคะ เพราะนั้นตรงนี้ไม่ว่าอุปสรรคอะไรจะเข้ามานะคะ ก้าวไม้เท้าตรงนี้นะคะ ขอให้คุณอดทน คุณต่อสู้นะคะ คุณทำด้วย ความรู้จริง ความรับผิดชอบ ความซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ของคุณ Hierophant ตรงนี้นะคะ แล้วทุกสิ่งอย่างเนี่ยมันจะค่อยๆออกมาดีนะคะ อย่าเพิ่งถอดใจไปซะก่อนนะคะ ถ้าถอดใจไปเนี่ย คุณจะไปไม่ถึงความสำเร็จตรงนี้เลยในตอนท้ายเนี่ยนะคะ คุณจะไปไม่ถึงนะ เพราะนั้นตรงนี้ต้องลุยต้องสู้นะคะ หนักเอาเบาสู้นะในช่วงนี้นะคะ เรื่องงานนะ อาจารย์รู้สึกว่างานใหม่ของคุณเนี่ย ถ้าใครที่จะทำงานประจำพร้อมกับงานใหม่ อาชีพใหม่อาชีพเสริมนะคะ เรื่องของการงานใหม่ปุตตะตรงนี้คุณได้เป็นอัศวินไม้เท้านะคะ เพราะนั้นมันมีโอกาสนะคะ ที่คุณจะได้แบบเริ่มต้นทำธุรกิจทำงานใหม่ๆอะไรของคุณนะคะ หรือบางคนจบกับงานประจำที่ทำนะคะ แล้วไปเริ่มต้นงานใหม่ก็ได้นะคะ โอกาสที่ทำเนี่ยมันจะมีโอกาสแบบ หรือว่าคุณได้ไปทำงานในบริษัทที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศก็ได้นะคะ มีไพ่ The World ขึ้นมาในตำแหน่งของกรรมะในเรื่องของหน้าที่การงานของคุณตรงนี้นะคะ หรือที่ทำงานเดิมของคุณเนี่ย เป็นบริษัทที่ทำงานกับต่างประเทศกับต่างชาติอยู่แล้ว หรือคอนแทคกับต่างประเทศต่างชาติอยู่แล้ว งานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศอยู่แล้วนะคะ แต่คุณได้รับหน้าที่ใหม่หรือย้ายไปอยู่แผนกใหม่นะคะ แล้วตรงนี้มันมีความลงตัวมันเหมาะสมกับตัวคุณมากขึ้นนะคะ หรือเป็นไปได้ว่าคุณออกมาทำธุรกิจส่วนตัว แล้วงานที่คุณทำเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ นะคะ หรือบางคนเป็นยูทูบเบอร์ก็ได้นะคะ ก็ได้รับเงินเดือนจาก YouTube ที่สำนักงานใหญ่อยู่ที่ในต่างประเทศเหมือนกันนะคะ มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ตรงนี้ แต่ว่าความสำเร็จเนี่ยเหมือนกับอาจจะเป็นความสำเร็จที่คุณคิดวางแผนทำมานานแล้ว หรือบางคนเนี่ยได้เริ่มต้นทำไปแล้ว แล้วก็ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเป็นช่วงที่เก็บเกี่ยวความสำเร็จนะคะ เงินมาเต็มเงินมาเยอะแยะมากมายนะคะ เงินที่เกี่ยวข้องกับงานที่มาจากต่างประเทศ หรืองานที่คุณเดินทางไปติดต่อไปคอนแทคเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ จะได้ออเดอร์เข้ามาเยอะนะคะ เห็นไหมคะ 8 เหรียญกับ 1 เหรียญนะ แถมโชคลาภของคุณเนี่ยยังเป็นเรื่องเงินนะคะ แต่เงิน 10 เหรียญเนี่ยเป็นเงินที่ได้จากการทำงานนะคะ อาจจะเป็นการทำงานในบริษัทที่เหมือนกับ ดูแลกันเหมือนแบบเป็นคนในครอบครัวนะคะ หรือคุณทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องนะคะ กับลูกค้าที่เป็นกลุ่มของพ่อบ้านแม่บ้านนะคะ หรืออะไรตรงเนี้ยเราได้ยอดขายเข้ามาปังๆนะคะ ถ้าเป็นยูทูบเบอร์ก็อาจจะเป็นช่องที่เกี่ยวกับ การทำอาหารหรืออะไรที่พ่อบ้านแม่บ้านชอบดูหรืออะไรแบบนี้ นะคะ เราก็ยังมีโอกาสนะที่จะต่อยอดความสำเร็จตรงนี้ไปอีกนะคะ อัศวินเหรียญ <laughs> คุณยังไม่หยุดเท่านี้นะคะ ชาวกรกฎนะ หลังจากที่คุณเหนื่อย คุณเจอความล้มเหลว คุณเจออุปสรรคอะไรนะ 9ไม้เท้า แล้วก็8ถ้วยนะ แทบจะถอดใจตรงเนี้ยนะคะ แต่ปรากฏว่าพอกลับมาสู้แล้วมันดีขึ้นนะคะ แล้วในท้ายที่สุดนะคะ ความสำเร็จก็จะมาเป็นของคุณ นะคะ โอ้ยอาจารย์แบบรู้สึกดูแล้วแบบโอ้ยดีใจด้วยนะคะ นะ ในตำแหน่งของ เรื่องงานเนี่ยนะคะ งานเป็นช่วงที่ปรับเปลี่ยนแล้วสร้างรายได้นะ หรือได้เริ่มงานใหม่แล้วสร้างรายได้ขึ้นมานะคะ หรือบางคนทำงาน พิเศษควบคู่ไปงานประจำนะคะ รายได้เข้ามาหลายทาง รายได้เข้ามาปังๆเลยนะคะ ตรงนี้ยิ่งทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศยิ่งดีเลยนะคะ ช่วงนี้นะ หรืออาจจะเป็นงานขนส่งงานติดต่ออะไรกับต่างประเทศอะไรบางอย่างนะคะ ที่ไม่ใช่แค่ยูทูบเบอร์หรือพวก TikTok หรือพวกอะไรตรงนี้ก็ได้ แต่เป็นงานออนไลน์อย่างอื่นก็ได้นะคะ จะสร้าง เงินให้เข้ามาสู่ชาวกรกฎค่อนข้างดีงามเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ โอเค งานเงินดีมากนะคะ คนที่เรียนอยู่นิสิตนักศึกษาเป็นยังไงบ้างนะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในเรื่องของการทำโปรเจกต์ การทำโครงการงานกลุ่มของคุณนะ แต่ว่าตรงนี้เปลี่ยนแปลงแล้วอย่าท้อ เปลี่ยนแปลงแล้วอย่าเหนื่อย เปลี่ยนแปลงแล้วอย่าไปแบบมัวทะเลาะกับเพื่อนนะคะ ขอให้ ใช้การติดต่อพูดคุยกันด้วยเหตุผลนะคะ เป็นไพ่ของ Hierophant ตรงนี้นะคะ แล้วมันจะทำให้เราเข้าใจแล้วก็มองเห็นเป้าหมายที่เป็นเป้าหมายเดียวกันนะคะ เห็นไหมคะ เป็น อัศวินไม้เท้านะคะ คุณต้องลุกขึ้นมาเป็นผู้นำ แล้วก็ทำให้เพื่อนเห็นว่าสิ่งที่เรากำลังจะไปด้วยกันเป้าหมายของพวกเราคืออะไรนะคะ แล้วมันจะทำให้ไม่หลงทางนะ แล้วก็ทำให้ประสบความสำเร็จได้นะคะ 6ไม้เท้าตรงนี้ หรือน้องๆบางคนที่จะทำอาชีพเสริมนะ อาจารย์รู้สึกว่าเหมือนมันเข้าทางของคุณนะ งานขายของออนไลน์หรืองานอะไรที่คุณจะทำด้วยความคิดสร้างสรรค์ของคุณนะ ช่วงนี้เป็นจุดของ อาจารย์รู้สึกว่าเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเป็นช่วงการเริ่มต้นงานอะไรใหม่ๆที่ดีของชาวราศีกรกฎเลยนะคะ ใครที่คิดมีไอเดียอะไรอยู่อย่าช้านะคะ จริงๆอ่ะคุณน่าจะมีเกณฑ์เริ่มมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วนะ ถ้าใครยังไม่เริ่มให้เริ่มซะนะคะ เดี๋ยวโอกาสดีๆมันจะไม่ได้มีอย่างนี้ทุกเดือน นะ ยิ่งตอนนี้เริ่มแล้วเงินดีมากเลยนะคะ นะ ดูคลิปอาจารย์เสร็จแล้วรีบนะคะ รีบวางแผนทำเลยอะไรที่คุณคิดว่าอยู่ในหัวแล้วยังไม่ลงมือทำ รีบทำเลยนะคะ เงินเข้ามาตึมขนาดนี้แล้วไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะคะ นะ เดี๋ยวดูความรักให้ก่อนนะคะ ความรักเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ความรักของคนมีคู่นะ น่าจะโอเคอยู่เลยนะคะ หรือบางคนมีแฟน เป็นคนต่างถิ่นแดนไกลหรือเปล่านะคะ อาจารย์ขอดูพลังงานความรักของคนโสดนิดนึงนะคะ คนโสดช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง สี่ดาบ เป็นช่วงที่ไม่ได้เจอ กับคนที่คุณแอบชอบหรือคนแบบว่าที่เข้ามาจีบคุณนะ เป็นช่วงที่พักอยู่นิ่งๆเฉยๆนะคะ จะมีใครเข้ามาไหมคะ คนโสด ทำไมดูเงียบๆจังเลย <laughs> ทำไมมันเงียบอย่างนี้คะคนโสดอะ จะมีใครเข้ามาไหม รออยู่ <laughs> รอแล้วรออีกอะไรเนี่ยนะคะ อ่ะ จะมีใครที่เข้ามาไหมคะ ก่อนเราคอยในเดือนแห่งความรัก วาเลนไทน์จะมีใครเข้ามาไหม มีใครแอบชอบเราไหม อาจจะมาบอกขอเดทด้วยในวันวาเลนไทน์มีไหมคะ โอ้โห <laughs> ยังไม่แน่นอนนะคะ อาจจะมีปาฏิหาริย์เข้ามาในความรักของคุณอย่างไม่คาดคิดอย่างไม่ทันตั้งตัวก็ได้นะคะ อ่ะ ขอดู3ใบซิ จะมีเรื่องราวความรักอะไรเข้ามาบ้าง จะมีปาฏิหาริย์อะไรเข้ามาคะ แต่คุณมี Wheel of Fortune อยู่ในดวงชะตานะ อาจจะมีปาฏิหาริย์จริงๆก็ได้นะคะ มีไพ่ของราชินีพระจันทร์ Strength และ7ไม้เท้านะคะ ที่เขายังรีรีรอรอไม่ได้เข้ามา เพราะว่าคนที่แอบชอบคุณอยู่เนี่ย เขาอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของนะคะ แต่เขาจะเข้ามาแล้วก็เหมือนกับพูดให้คุณเชื่อใจเขาอะนะคะ ว่าเดี๋ยวเขาจะอารมณ์แบบว่า จะทำให้เขาเป็นโสดนะ จะทำให้เขาแบบเหมือนคู่ควรกับคุณหรืออะไรตรงเนี้ยนะคะ เป็น7ไม้เท้าพยายามให้คำมั่นสัญญา พยายามให้คุณเชื่อใจเขา ว่าเขาชอบเขาแล้วก็ เอ้ย ว่าเขาชอบคุณแล้วเขาพยายามที่จะทำ ตรงนี้นะคะ ให้มีความชัดเจนกับความสัมพันธ์ของคุณนะคะ คุณจะรู้สึกยังไงกับคนคนนี้คะ เป็นคนที่เหมือนยังไม่ได้เลิกกับแฟนอย่างเป็นทางการหรือเปล่าเนี่ย นะคะ มันยังคาราคาซังกันอยู่ คุณจะรู้สึกอย่างไรกับเขา คุณเห็นใจเขาอะ <laughs> เป็นราชาถ้วย คุณเห็นใจเขา คุณสงสารเขา หรือว่าเขาเจอความรักที่ไม่ดีมาไม่รู้ แต่คุณแอบเห็นใจ คุณแอบสงสารอะ แล้วเรื่องราวความรักจะเป็นยังไงต่อไปคะ ชาวราศีกรกฎ อ๋อ ที่คุณรอเขาเนี่ย เพราะว่าเหมือนกับคุณก็รู้นะคะว่าเขาอะ มีเจ้าของอยู่แล้ว คุณก็เลยรีรีรอรอ คุณก็ไม่ได้แบบ ให้ความชัดเจนนะคะ แต่คุณก็เหมือนอาจจะเป็นเพื่อนคุย เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันน่ะนะคะ เข้าใจแล้วว่าทำไมต้องรอนะ เหมือนคุณรอให้เขาแบบชัดเจนกับตัวเอง กับตัวเขาให้ได้ก่อนนะคะ ให้เป็นสถานะโสดให้ได้ก่อนนะ อ่ะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเป็นยังไงต่อไป 7เหรียญ ก็ ไปอย่างช้าๆนะคะ แต่ว่ามั่นคงในความสัมพันธ์นะ อาจารย์ว่าในช่วงกุมภาพันธ์น่ะ เหมือนเป็นช่วงที่คุณก็ยังรอให้เขาแบบต้องไปเคลียร์ปัญหา ต้องให้ความชัดเจนกับสถานะของเขาให้ได้ก่อนนะคะ แล้วถึงจะมีความคืบหน้ามากกว่านี้นะคะ อ่ะ โอเคนะคะ สำหรับคนโสดนะ ต้องดูดีๆด้วยนะคะ ใครที่เข้ามา หวังดีจริงใจกับเราขนาดไหนนะคะ ขอดูคนที่มีคู่ <laughs> นะ แต่คนที่เข้ามาหาคุณนะ บางทีอาจจะเป็น ชาวต่างชาติก็ได้นะ มี The World เข้ามาด้วยนะคะ คนโสด <laughs> แต่ต้องดูดีๆนะ เขาจะเคลียร์กับคนรักเก่าของเขาได้ไหมนะคะ คนที่มีคู่เป็นยังไงบ้าง ขอพลังงาน แอบส่อง เกิดอะไรขึ้น <laughs> เอ๊ะ ทำไมอะ ทำไมต้องส่องอะนะคะ แอบบล็อกกันเหรอ นะคะ ขอดูเรื่องราวความรัก3ใบ เกิดอะไรขึ้น Chariot 4ถ้วย แอบงอน แอบบล็อกกัน แอบอยู่ห่างกันนะคะ นะ บางคู่ถึงกับแยกกันอยู่ บางคู่อาจจะกลับไปนอนบ้านพ่อบ้านแม่นะคะ อาจจะมีอะไรที่แบบคุยกันไม่ลงตัว เคลียร์กันไม่ลงตัว 4ถ้วยปัญหาหึงหวงอะไรหรือเปล่านะคะ แต่ยังรักกันอยู่นะคะ แต่มีทิฐิมานะต่อกัน มาดูซิว่าแล้วจะเป็นยังไงต่อนะคะ สำหรับสถานะของคนที่มีคู่ 6เหรียญกลับมาให้อภัยกัน <laughs> คนรักของคุณเขาเป็นคนอย่างไรนะคะ อาจารย์ดูนิดนึงสิ คนรักของชาวกรกฎเป็นคนอย่างไร อ๋อ คนรักของคุณแอบไป <laughs> สร้างเรื่องไว้นะคะ แอบทำอะไรที่คุณแบบไม่โอเคอ่ะ ไม่พอใจอ่ะนะคะ อาจจะเป็นใช้เงินในทางที่ผิด หรือแอบไปทำอะไรที่คุณเคยห้ามไว้ หรือว่าแอบไปคบกับคนอื่น <laughs> อะไรแบบนี้ แอบไปมีกิ๊กอะไรแบบนี้นะคะ คุณก็เลยแบบรู้สึกว่าไม่พอใจนะคะ แล้วตรงนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนแปลงอย่างไรขอดูนิดนึง มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เหมือนกับว่าคุณอาจจะต้องทำข้อตกลงกันเลยนะคะ <laughs> ราชินีเหรียญนะ เพื่อให้เขาเนี่ยอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ภายใต้เงื่อนไขของคุณนะคะ แล้วคุณถึงจะให้อภัยคนคนนี้นะคะ สรุปว่าจริงๆแล้วความรักของคนโสดมีปัญหากันจริงนะคะ อาจจะแบบว่าเนี่ยเห็นไหมคะ มันมี8ถ้วยเข้ามา <laughs> นะคะ เดินแยกจากกันไปนะ แต่เป็นลักษณะของความสัมพันธ์ที่ งอนกัน <laughs> นะคะ งอนกันก็ยังกลับมาเคลียร์กลับมาอะไรกันได้นะคะ แล้วก็กลับมาให้สัญญามีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เพื่อที่จะแบบ <laughs> แก้ไขปัญหาตรงนี้นะ เขาก็ยังเห็นคุณเป็นที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้นะ อ่ะ โอเค เหลืออีกหนึ่งสถานะนะคะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ มาดูนิดนึงนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นอย่างไรบ้าง ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน 9ดาบ กำลังมีปัญหาอะไรที่ตกลงกันไม่ได้ หรือว่ากุ้มใจ นะคะ อยู่ห่างกันหรือเปล่า เดี๋ยวเอาอันนี้เก็บด้วยนะคะ เป็นพลังงานของ9ดาบนะคะ กุ้มใจเรื่องอะไร ขอดูนิดนึง โอ้ย อีกฝ่ายหนึ่งเขาทำตัวเป็นโสด อีกฝ่ายหนึ่งเขาทำตัวอิสระมากเกินไปหรือเปล่านะคะ ห่างเหินหรือว่าเหมือนกับไม่ได้ดูแลใส่ใจคุณเลยอะนะคะ ทำไมเป็นอย่างนี้เอ่ย เดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักนะ <laughs> แล้วจะเป็นยังไงต่อคะ คนนี้หรือว่าเขาเป็นคนที่แบบชอบเที่ยวติดเพื่อน <laughs> หรือว่าแบบไปชอบไปดื่มเหล้าไปหาความสุขอะไรในแบบของคนโสดอะนะคะ เอ๊ยยังไงเอ่ย ขอดูนิดนึงนะคะ จะเคลียร์กันได้นะคะ จะกลับมาพูดคุยนะคะ คุณจะร้องขอความยุติธรรมกับความรักตรงนี้ได้นะคะ ขอดูต่ออีกนิดนึงนะคะ ขอ3ใบนะ 2ถ้วย 8ไม้เท้า The Moon นะคะ เหมือนกับปัญหาอะไรที่ทำให้คู่ของคุณมีความเศร้าผิดหวังนะคะ หรือว่าเขาแอบไป กิ๊กกักกับใคร หรือเขามีเจ้าของคนเก่าที่อาจจะเป็นความรักที่ เขาก็เหมือนกับ ไม่ได้มีความสุขมากนัก หรือเขาผิดหวังมานะคะ มันจะเริ่มเห็นทางออกแล้วนะคะ เพราะว่ามี justice ขึ้นมานะคะ อาจจะมีการในเรื่องของ ตกลงในเรื่องของการหย่าขาดนะคะ การแบ่งสินสมรสสิทธิ์ในการเลี้ยงดูบุตรหรืออะไรตรงนี้นะคะ แล้วเขากับคุณเนี่ยนะคะ 2ถ้วย จะได้กลับมาสวีทกันแล้วนะคะ กลับมาพัฒนาความสัมพันธ์ที่จริงจังต่อกันนะคะ ตรงนี้นะ คุณได้พลังงานของ <laughs> 10 เหรียญตรงนี้นะคะ สำหรับคู่ที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ แต่ก็ได้รับพลังงานของ <laughs> เจ้า8ดาบนี้เหมือนกันนะคะ แต่ว่า8ถ้วยนี้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่มากเท่าไหร่นะ ก็ยังเป็นความรักที่สามารถ ปรับตัวแก้ไขปัญหานะคะ ซึ่งกันและกันได้ อ่ะ ขอดู <laughs> ไพ่ออราเคิลให้กับชาวราศีกรกฎก่อนนะคะ ตรงนี้ก็ขอบคุณชาวราศีกรกฎมากๆนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์ณรีนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ Deep Knowing นะคะ เป็นการศึกษาใน ด้านใดด้านหนึ่งให้มันมีความรู้ลึกรู้จริงเชี่ยวชาญนะ เพราะนั้นตรงนี้ในการที่คุณทำงานทำธุรกิจเนี่ย คุณน่าจะเป็น มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับด้านนั้นๆ รู้ลึกรู้จริงนะคะ ก็เลยทำให้สิ่งที่คุณทำตรงเนี้ยมันมีความสามารถที่โดดเด่นและคุณประสบความสำเร็จได้เหนือกว่าคนอื่นๆนะคะ ขอดูอีก2ใบค่ะ Time for a nap <laughs> เป็นบางช่วงที่มันเป็นช่วงเวลาที่คุณแบบว่า ควรจะพักอย่าไปเครียดกับมันมากนะคะ ถ้ามันมีปัญหาอะไรเข้ามาเนี่ยนะคะ อาจจะรู้สึกว่านอนก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เช้าแล้วนะคะ อย่าไปคิดมากอย่าไปเครียดกับมันนะคะ เดี๋ยวถึงเวลาเนี่ยคุณจะหาทางแก้ไขปัญหาได้เอง ขออีกหนึ่งใบค่ะ Soulmate ว้าว ชาวราศีกรกฎที่มีคู่นะคะ คุณทะเลาะกันยังไง คุณก็แยกจากกันไปไหนไม่ได้หรอกเนี่ย Soulmate ขึ้นมาเนี่ยนะคะ แถมเนี่ยคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนด้วยนะคะ ยังไงก็ได้กลับมารักกันนะคะ เป็น soulmate ขึ้นนะคะ รอลุ้นคนโสดนะคะ ว่าจะเจอ soulmate ของคุณเมื่อไหร่นะคะ เดี๋ยวตรงนี้มาดูอีกชุดหนึ่งนะคะ ขอเป็นไพ่ของนางฟ้าดีกว่านะคะ ดูซิว่านางฟ้าจะบอกอะไรกับชาวราศีกรกฎบ้างคะ อาจารย์ลืมเปิดไพ่ตรงนี้ขอดูคุณได้พลังอะไรอ่ะ อ๋อ Divine Talents นะคะ จริงด้วยอ่ะ มาคู่กับ Deep Knowing ตัวนี้นะคะ คุณทำทุกอย่างแล้วมันประสบความสำเร็จเพราะว่าคุณน่ะมีความสามารถเฉพาะด้านในด้านนั้นๆ มีความเชี่ยวชาญในด้านนั้นๆจริงๆนะคะ ไพ่ confirm ซึ่งกันและกันเลยนะ นั้นเดือนนี้ก็เลยเป็นเดือนของคนเก่งชาวกรกฎนะคะ ที่จะประสบความสำเร็จอย่างที่คุณได้หวังได้ตั้งใจไว้นะคะ หรือมีความเฮงมีความปาฏิหาริย์เข้ามาด้วย สำเร็จเหนือความคาดหมายเลยทีเดียวนะคะ ขอดูอีกหนึ่งใบ Choose a new direction คุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานการเงินจริงๆนะคะ บางคนอาจจะอยากย้ายงาน บางคนอาจจะอยากไปทำงานที่ใหม่ บางคนอาจจะอยากออกมาทำธุรกิจของตนเองนะคะ ตรงนี้เป็น choice ที่ดีในชีวิตแล้วนะคะ ขอให้ตัดสินใจให้ดีนะ Take action ค่ะ ลงมือทำแล้วค่ะ ถึงจะชนะนะคะ ไม่ลุยนะคะ <laughs> ไม่ลุยไม่เป็นอัศวิน ไม้เท้าตรงนี้ก็ไม่มาเป็น6ไม้เท้าไม่สำเร็จนะคะ Big Happy Change เห็นไหม มีการเปลี่ยนแปลงที่ดี สำเร็จเหนือความคาดหมายจริงๆนะคะ ชาวกรกฎเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนของคุณจริงๆนะคะ ขอให้โชคดีอย่างนี้ตลอดไปเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ